ค่ะค่ำคืนนี้อยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ ฝน ช่วงนี้นะคะฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนก็เลย ฝนตกนะคะบ้านลุง เลี้ยงวัวนะคะเลี้ยงวัวเขาก็เลย นี่แหละนะคะเอาไฟ ไฟไล่ยุงนะคะติดไฟไล่ยุงให้ ก็เลยไม่ค่อยมียุงนะคะเพราะว่าแต่ก่อน แต่ก่อนจะดังไฟให้วัวประจำแต่วันนี้นะคะตอนนี้นะคะมี ไฟ นี่นะคะหลอดนีออนนะคะไล่ยุง โอ้เนาะยุงก็เลย ไม่ค่อยเยอะนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ดังไฟให้วัว โอ้สีสันนะคะสวยงามมากเลย ยังไม่เคยเห็นเนาะตอนแต่ตอนนี้นะคะนี่ วัวก็เลย ไม่ได้ค่อยวิ่งเล่นเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ค่อยมียุงนะคะนี่ ไฟหลอดนีออนแบบนี้นะคะเขาบอกว่า สีแดงๆสีชมพูนี่เนาะ เป็นไฟไล่ยุง ก็เลยไม่ค่อยมียุงอ้าว อยากกินหญ้าอีกแล้วบ่ กลางคืนแล้วตกกลางคืนแล้วไม่ต้องกินหรอก นี่นะคะหลอดไฟ หลอดไฟเป็นแบบนี้โอ้เนาะสีสันสวยงามนะคะมองมาแล้วก็ รีบมาดูนะคะว่ามีไฟแบบนี้ด้วยเนาะตอนนี้นะคะสมัยนี้มีทั้งไฟไล่ยุงมีทั้งไฟ ใต้เอาแมลงเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง เทคโนโลยีเนาะคืบหน้ากันไปเยอะโอ้โห ก็เลยไม่ค่อยจะ วิ่งเล่นเท่าไหร่เพราะว่า มันมีไฟเนาะมีไฟไล่ยุงแล้ว ตกกลางคืนก็ยังหากินอยู่นะ วัวนี้มันท้องใหญ่มันกินไม่อิ่มสักทีเนาะ มันก็เลยอ้าวสบายแล้ว ยังไม่เห็นเนาะยังไม่เคยมาเห็นก็เลยมาดูว่า สีแดงๆนี่มันเป็นอะไรเนาะ พ่อกลัวแต่ก่อนก็จะดังไฟ ตกกลางคืนก็ยังหากินอยู่ ยังหากินอยู่เนาะตอนนี้ได้แล้วนะคะ วัวก็เลยไม่ได้วิ่งเต้นแบบ เพราะว่า ไม่มีแมลงมากัดมันเนาะมันก็เลยสบาย กินแต่หญ้ากินทั้งฟางแห้งประจำ ก็เลยสีสันสวยงาม มาส่องดู เขาบอกว่าถามลุงป้าบอกว่าเอ้า เอาไฟมา ไล่ยุงให้ก็เลยไม่มียุงเท่าไหร่เนาะโอ้โหสบายแล้วแบบนี้เนาะ แต่ก่อนเราก็ต้องได้ ก่อไฟดังไฟให้ประจำนะคะ วัวก็เลยมันลำบากเนาะ หน้าฝนยุงมันเยอะ ฝนตกประจำวันนี้ก็ยังเปียกแฉะอยู่ บ้านไหนๆก็มีวัวเขาก็จะติด ตั้งไฟแบบนี้ให้มองมาแล้วมันสวยงามเนาะ โอ้ ทันสมัยจริงๆเนาะ แต่เราไปที่ เราไปที่หนองสระก็เห็นแบบ อะไรเนาะ ไฟสีม่วงๆนะคะเขาบอกว่าไปติดตั้งเอาแมงดานะคะแมงดาเขาก็ มันก็เลยบินมาหาไฟหามา แมลงเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ต่อไปนี้คงจะไม่ได้ไปหากบหาเขียดหาซ่อนแล้วเนาะมีหลอดไฟนะคะหลอดไฟไล่ยุงก็ยังมีเนาะ โอ้ทันสมัยจริงๆต่อไปนี้เนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวัวควายก็สบายแล้วเนาะตอนนี้